เป็นไดหัวหน้าขึ้นอยู่บ่ ขึ้นอยู่บ่ พี่น้องมาเด้อมาหาปลาพี่น้องมื้อนี้ ได้อีกโตแล้วว่าหั่นสองโตเท่านั้นบ่
ไม่ตื่นไป
มื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกคือเก่า มาหาปลาอีกคือเก่าครับ กับหัวหน้าใหญ่เพิ่น บ่ขึ้นคือว่างหันเนาะ รอบที่แล้วหมานคักหมานแน่พี่น้องรอบนี้บ่ค่อยหมานพอเท่าใด รอบนี้บ่หมานฝนตกบ่แห้ง ได้สองตอ
กู ตั้งคนไทยครับ
มาหาเลาะปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งขึ้น
บ่ได้ใส่เกิดเป็นย่างมัน
แต่มื้อนี้ บ่ค่อยหมาน
มีแต่กบตุ่ม
<laughs>
มีแต่กบตุ่ม
มีแต่กบ
กบตุ่มหลายคน
<laughs> รอบก่อนแถวนี้ขึ้นเต็มเลย แต่น้ำมันก็หลายว่างหันฝนตกมันแห้งแต่มื้อนี้ฝนตกบ่แห้ง รอบนี้ได้สองตัวขอนหล่อนพี่น้อง ได้บ่หลาย บ่ค่อยขึ้นฝนบ่ตกแห้ง มึงเด้อได้หัวหน้าให้เขาไปเลิกได้เด้ อีเหลือมเด้ เจออีเหลือมจับข้อมาเด้อเด้อคันเจออีเหลือมเด้อ